ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Goat Simulator อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาหาตัวใหม่กันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ We Caster อีกเช่นเคยอยู่กับพี่เดล
สำหรับใคร
We Caster นั่นเอง และคุณน้องของผมนะครับ
โอ้โหตูดใหญ่ว่ะแอน
คุณ
โอ้โหดูนอนดิตูดยังกระมังซัง
โดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราตอนนั้นเราไปด่านไหนวะได้จะด่าน
ไอ้เดี๋ยว ตูดมึงอะเหมือน
ผม
นี้แล้วมั้ง
จะมังซังเนี่ย
จะมาอันนี้คือ we caster นะครับ ผมคือเจสวีฮาร์เดอร์
มึงแต่ดากน่าเกลียดว่ะ
เจวีฮาร์เดอร์
เออนั่นแหละ เจสวีฮาร์เดอร์นั่นเอง
นี่ครับลองนี่ครับถ้าอยากเอาตัวพายุนะครับ
เนื้อมันแน่นนะเนี่ยนะ
ก็ถ้าใครยังไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะสอนนะครับเอาถ้าตัวพายุนะครับทอร์นาโดนะครับ ก็ต้องขึ้นไปบนนี้นะครับกังหันลมนะครับในแมปสวนสนุกนะครับ ขึ้นไปเลย ติดอะไรวะ
มึงติดบั๊ก
เอามันอยู่อันนู้นนี่หว่า ครับตัวพายุเป็นยังไงนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถทำนี้ได้ทอร์นาโดแดนนะครับ ผมเพื่อความรวดเร็วนะครับผมจะบินขึ้นไปบนฟ้า
ฮานาโดนะคะพอ
โอ้ยเชี่ย
มัน ฮานาโดนะมันบินได้นะตอนนอนอ่ะ
เหรอ
เออ มันบินได้จริง
เฮ้ย
กระโดดขึ้นไป
เฮ้ย
จะบอกว่าตัวที่ผมใช้อยู่นี่ดีมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอน
ไม่ใช่มั่ว
อยู่ไหนวะ อันนั้นนี่หว่าผิดอันอีกอะโอ้โห เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยว ขึ้นไปขึ้นไป
เฮียเล่นแล้วก็มาเล่นอีกอยู่เนี่ยผู้กองออกอ่ะ
เฮ้ย กดเฟซกูทำไมเนี่ย ฟุกไม่มีแล้วครับอย่าไปสนใจเลยนะครับมันก็แค่เป็นเฟซนั่นเอง
ช่างแม่ง
ก็มึงก็กดไอ้เฮียโดสัตว์ไอ้หมา
เออ โจบีเดอะหมูตอน
ขึ้นไปเลยงานง่ายๆนี้
ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้แกะธรรมดาก็ได้ปะง่ายกว่าเยอะ
ไม่ง่ายเลย
ไม่เห็นจะรวดเร็วตัวไหนเลย ขึ้นไปครับขึ้นไป แล้วก็ลากอันนี้มาครับพายุนี่ครับ โดดลงมาเลยนั่นแหละ ลากลงมาแล้วตรงมันอยู่ตรงไหนวะตรงนั้นอะเดี๋ยวพาไป ตรงนั้นแหละวิ่งไปเลยตรงร้านสเก็ตอะ วิ่งไปเลย ไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลาเล่นสเก็ตแล้ว วิ่งมานะครับ แล้วมันจะเห็นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่มีแกะตายไปเยอะๆเนี่ย แล้วก็นี่มานะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ อยู่ไหนวะ นี่ลากไอ้นี่มา เอานี่นะมานะครับ ในตรงกลางมาวางไว้ ไอ้เหี้ย ทำไมไม่มาวะงานง่ายๆแค่นี้ทำไมมันดูเหมือนยากวะ เฮ้ยกูลากมันมานี่ มานี่
วางไว้ข้างบน นี่วางดีๆ วางยัง
ไม่ได้อะ
มันทะลุเข้าไปแล้ว
นี่อะไร นี่ไงพอวางขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็จะได้ตัวใหม่มานั่นคือโกสทอร์นาโดนะครับ นี่ครับความสามารถของมัน
เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ยังดีนะครับ บ๊ายบายครับ